สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการเล่าตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ สำหรับตำนานพระพุทธรูปปางทรงพยากรณ์ เป็นพระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถบรรทมตะแคงข้างขวา ลืมพระเนตร พระเศียรหนุนพระเขนยหรือหมอน พระหัตถ์ซ้ายทอดทาบไปตามพระวรกายเบื้องซ้าย พระหัตถ์ขวายกขึ้นวางที่พระอุทรหรือท้อง ความเป็นมาตามตำนานของพระพุทธรูปปางทรงพยากรณ์ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น พระอานนท์เศร้าโศกเสียใจมาก จึงแอบไปยืนร้องไห้อยู่เพียงลำพัง พระพุทธองค์ได้ตรัสปลอบว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง จะหาความเที่ยงแท้จากสังขารได้แต่ที่ไหน ทุกสิ่งที่เกิดในเบื้องต้น ต้องแปรปรวนในท่ามกลาง และดับสลายลงในที่สุด ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจนั้นเป็นของธรรมดา ให้ละความเศร้าโศกและตั้งใจปฏิบัติธรรม จากนั้นทรงสรรเสริญความดีของพระอานนท์และทรงตรัสพยากรณ์ว่า พระอานนท์จักบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก่อนที่คณะสงฆ์จะทำปฐมสังคายนา การปฐมสังคายนา การทำสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่หนึ่งได้จัดขึ้นที่ถ้ำสัตบรรณคูหา เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ ตามคำปรารภของพระมหากัสสปะเถระ โดยมีพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นองค์อุปถัมภ์ ใช้เวลาในการสังคายนา รวบรวมพระธรรมวินัยอยู่ 7 เดือน จึงแล้วเสร็จ โดยในครั้งนั้น พระมหากัสสปะเถระเป็นประธานธรรมสังคายนา พระอานนท์เป็นองค์วิสัชนาแสดงพระธรรมวินัย ในหมวดพระสุตตันตปิฎกหรือธรรมเทศนา และพระอภิธรรมปิฎกหรือคำสอน พระอุบาลีเถระเป็นองค์วิสัชนาพระวินัยปิฎก ซึ่งแนวการวางระเบียบพระธรรมวินัยในครั้งนั้น จัดเป็นรูปแบบที่เรียกว่า พระไตรปิฎก และยังคงมีการรักษาสิ่งที่ได้จัดรวบรวมในครั้งปฐมสังคายนา อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับเถรวาท โดยไม่มีการปรับแก้มาจนปัจจุบัน ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลาย ที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ